ปะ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 ราปะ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 รา
ramen ของที่ร้านนี้จะอร่อยโดนใจเหล่าบรรดานักชิมแค่ไหน
ต้มยำน้ำใส
คงต้องให้คุณผู้ชม ไปพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ
หรือก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ราดหน้าเส้นใหญ่ กะเพราไก่ไข่ดาวอาหารคาวา หลายชาติมากมาย
รู้จักจากเพื่อนแนะนำมานะคะแล้วก็มาเดินซีคอนก็เดินแล้วก็เจอร้านใหม่เปิดอะค่ะก็เลยลองเข้ามาดู ชอบมากเลยจริงๆนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยเมื่อ2 เดือนที่แล้วมาเดินแล้วก็ลองเข้ามาทานก็เลยชอบก็เลยแวะมาอีกวันนี้ค่ะ อ๋อชอบเป็นแบบมิโซะ ramen อะค่ะที่ชอบก็คือเมนูเมื่อกี้ที่ทานคือหมูตุ๋นแล้ววันนี้ก็ลองเป็นแบบน้ำข้นด้วยแล้วก็เกี๊ยวซ่าก็ชอบเหมือนกัน ที่กินมาความรู้สึกก็คือเหมือนเป็นของ ญี่ปุ่นแท้ๆอะคือหอมแล้วก็น้ำของเขาคือข้นจริงๆอ่าฮะแล้วก็รู้สึกว่าเขาใช้วัตถุดิบแบบเต็มที่อะค่ะก็เลยกินเรารู้สึกว่าโอเคคุ้มค่าราคาอือหือแบบมีหลากหลายมากค่ะก็สั่งแบบ เกี๊ยวซ่าอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเมนูเผ็ดๆด้วยอืมก็เลยรู้สึกไม่เลี่ยนเลยอืม อร่อยจริงค่ะ
พอดีวันนี้มาทานกับพี่สาวกับน้องสาวค่ะ เพราะว่าเคยสองคนเคยมาทานแล้ว แล้ววันนี้ก็เลยแนะนำว่าให้มาทานที่ร้านที่นี่ค่ะ รสชาติอร่อยมากเลย วันนี้ทานเป็นแบบหมูตุ๋นน้ำใสๆหน่อยจะชอบมาก ทานหมูหมดทุกชิ้นเลยค่ะ ไม่เลี่ยนเลยรู้สึกว่ารสชาติไม่ปรุงเพิ่มนะคะ อันนี้ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่ม กินแบบที่ร้านทำมาให้จากหลังร้านยังไงก็ทานอย่างนั้นเลย ไม่เลี่ยนแล้วก็น้ำซุปใสหวาน แล้วก็หมูนิ่มมาก เรียกว่าแล้วกินแล้วไม่รู้สึกคอแห้งกระหายน้ำก็รู้สึกว่ากินแล้วสบายใจว่าเป็นอาหารที่สุขภาพ healthy ค่ะ ทงคัตสึค่ะแล้วลูกชายก็ทานเป็นแบบทงคัตสึเป็นแบบ curry ก็ชอบมากเหมือนกันเพราะว่าตัว curry หอมค่ะ อร่อยจริงค่ะ
มาสองสามหนแล้วค่ะ ชอบแกงกะหรี่มาก เพราะว่าผงมันหอมอะค่ะ คือข้าวราดแกงกะหรี่และน้ำแกงกะหรี่นี่แบบ มันหอมชื่นใจอะนะคะ ชื่นใจกว่าที่ร้านอื่นเนื้อไก่เขานุ่มแล้วก็กรอบค่ะ หนังกรอบ อร่อยจริงค่ะ
ถ้าอร่อยอย่างนี้ก็รับไปเลย ประกาศนียบัตรรับรองความอร่อย จากรายการอร่อยจริงสปริงนิวและของที่ระลึกจากอัมพล
ต้มยำน้ำใส หรือก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
food
ราดหน้าเส้นใหญ่ กะเพราไก่ไข่ดาว
ก็ร้านนะครับตั้งอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะฮะชั้น 4 โซนกลางข้างๆบาร์บีคิวพลาซ่านะครับเวลาปิดเปิดถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเปิด 11 โมงครึ่ง
ทุกคน
last order 2 ทุ่ม 45นะครับแต่ร้านปิด 3 ทุ่มครึ่ง ถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเปิด 10 โมงครึ่ง last order 2 ทุ่ม 45ปิดร้าน 3 ทุ่มครึ่งเท่ากันครับ สามารถติดต่อโดยตรงได้ที่ร้านในเบอร์ 02 721 9997 สามารถติดต่อผมโดยตรงได้ที่ 085 486 5492 นะฮะผมชื่อคุณทิตินะครับหรือจะเป็น Facebook ก็ได้ที่ www.facebook ใช่ไหมฮะ /natsuramencurry ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่าพิซ
ก็ขอฝากไว้ด้วยเพราะว่า ramen ของทางร้านเป็น ramen ที่ค่อนข้างจะถูกปากคนไทยมากทั้งเรื่องในเรื่องราคาและรสชาติคุณภาพขนาดนี้ผมกล้าพูดว่าอาจจะหาที่อื่นได้ยาก ก็เป็น ramen สไตล์คนไทยนะครับนัตสึที่ Natsu Ramen and Curry ครับ
ให้เจ้าของเคล็ดลับได้ออกทีวี
ขอขอบคุณผู้ร่วมค้นหาความอร่อยอัมพล food
ปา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 ราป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 ารา ปาริปาราปาริปารา ปาปาปาราปาต้มยำน้ำใส หรือก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ราดหน้าเส้นใหญ่ กะเพราไก่ไข่ดาวอาหารคาวหวาน หลายชาติมากมาย ถูกอกถูกใจ ตามสไตล์ทุกคน
ตามไปชิม
อร่อยจริงอร่อยจัง
ทุกเมนู
อร่อยจริง อร่อยเว่า ลัดเลาะตามหา วิ่งหนีมาชุลมุน อร่อยจริงนะคุณ ทุก